หลังจากที่พาทุกท่านนะครับไปชมความสวยงามของพระอาทิตย์ขึ้นที่ปราสาทนครวัดแล้วเนี่ยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยผมก็เดินเข้าไปในปราสาทนครวัดนะพื้นที่เนี่ยใหญ่มากนะครับประมาณ พันสองร้อย ไร่ ถ้าจะใช้เวลาดูปราสาทนครวัดให้ครบจริงๆเนี่ยผมว่าน่าจะวันหนึ่งหรือสองวันได้นะครับ แต่ว่าผมมีเวลาแค่ครึ่งวันเนาะก็เข้าไปชมตัวปราสาทแล้วก็ถ่ายรูปนะฮะถ่ายรูปก็เอ่อมีเวลาได้ชมภาพสลักต่างๆนะครับ ซึ่งมันยิ่งใหญ่มากจริงๆ มีทั้งภาพสลักเกี่ยวกับเอ่อรามเกียรติ์นะครับเอ่อมหาภารตะนะครับ มีภาพเสียมกุกด้วยนะครับ แล้วก็มีภาพนูนต่ำอันนี้นะครับ ก็คือภาพการกวนเกษียรสมุทรซึ่งมีความยาวประมาณ หกสิบ เมตร ซึ่งเป็นภาพการกวนเกษียรสมุทรที่ใหญ่ที่สุดของศิลปะเขมรนั่นเองนะครับ สร้างขึ้นเมื่อประมาณราวพุทธศตวรรษที่ สิบเจ็ด นั่นเอง ในภาพนี้นะครับก็จะเห็นเป็นบุคคลต่างๆที่อยู่ในภาพนะต้องบอกอธิบายก่อน เอ่อ ตรงกลางก็คือพระวิษณุนะครับกำลังประคองเขามันทระนะครับ เขามันทระก็คือคล้ายๆเป็นไม้พายสำหรับใช้ในการกวนทะเลน้ำนมหรือเกษียรสมุทรนั่นเองนะครับ ส่วนด้านนี้คือฝั่งเทวดานะครับ จับหางนาคอยู่ นาคคือนาควาสุกรีนะ ลำตัวเนี่ยคือนาควาสุกรีนะครับ นี่คือด้านหางนาค อันนี้คือด้านเศียรนาคนะครับ ก็คืออสูรเนี่ยกำลังดึงลำตัวของนาควาสุกรี เพื่อที่จะหมุนไม้พายก็คือเขามันทระเนี่ยกวนเกษียรสมุทรโดยที่มีพระวิษณุเนี่ยคอยประคองเขามันทระแล้วก็มีพระพรหมคอยกด คอยกดเขามันทระไม่ให้มันไม่ให้มันเบี่ยงไปนะครับ คือพระวิษณุเนี่ยแล้วก็พระพรหมเนี่ยช่วยกันนะครับ ด้านล่างนี้นะครับ อันนี้ไม่ใช่ปลานะครับ อันนี้คือเต่านะครับ อันนี้เป็นอวตารที่จะบอกก็คือพระวิษณุอวตารมาเป็นเต่า เราเรียกว่ากูรมาวตารนะครับ เป็นอวตารที่สองต่อจากอวตารแรกที่พระวิษณุแปลงร่างมาเป็นปลานะครับ ก็คือมัตสยาวตารนั่นเอง อวตารที่สองคือเต่าเพื่อที่จะคอยป้องกันไม่ให้เขามันทระเนี่ยนะครับเวลาหมุนเนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆสว่านเนาะพอหมุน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 ไปเรื่อยๆเนี่ยถ้าเขามันทระเนี่ยหมุนไปจนถึงแกนโลกเนี่ยโลกเราก็จะถูกทำลายไปเนาะระเบิดไปอะไรประมาณอย่างเงี้ยแล้วก็สิ่งมีชีวิตต่างๆก็จะตายไปหมดนะครับ เพราะฉะนั้นพระวิษณุก็เลยแปลงร่างนะครับอีกครั้งหนึ่งมาเป็นเต่านะครับ แล้วก็ใช้กระดองเต่าเนี่ยคอยค้ำยันเขามันทระไม่ให้มันทะลุไปจนถึงแกนโลกนั่นเองนะครับ เป็นการกวนเกษียรสมุทรเพื่อที่จะให้ได้น้ำอมฤตนะครับ เพื่อที่จะเอ่อเทวดาเนี่ยจะได้ดื่มเป็นอมตะเพื่อจะได้ต่อสู้กับกองทัพอสูรต่อไปนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นเรื่องราวคร่าวๆนะ จริงๆแล้วยังมีต่อนะครับ